กลางค่ำคืนหนึ่งในกรุงเทพ นักวิจัยความปลอดภัยชาวเยอรมัน ตั้งกล้องเพื่อเก็บข้อมูลบนท้องถนนยามดึก แต่ไม่ถึงสามชั่วโมงหลังจากนั้น เขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ในกล้องที่ถูกพบภายหลัง ไม่มีเสียงรถ ไม่มีคน มีเพียงภาพบางอย่าง ที่เหมือนกำลังจ้องกลับมาผ่านเลนส์ไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไร บางคนบอกว่าเป็นแค่ภาพลวง แต่บางคนเชื่อว่าสิ่งนั้นยังคงอยู่ และคืนนี้ เราจะเปิดไฟล์ต้องห้ามนั้น ให้คุณเห็นด้วยตาของคุณเอง ป้ายเตือนเตือนอีกครั้ง อย่าดูคนเดียว และอย่าปิดคลิปนี้จนกว่าจะถึงวินาทีสุดท้าย เสียงเครื่องยนต์ของรถจักรยานยนต์ดังก้องไปทั่วตรอกแคบในกรุงเทพ อากาศอุ่นปนกลิ่นน้ำมันและควันจากรถติด โยฮันนักวิจัยความปลอดภัยจากเยอรมนีเดินช้าๆ ด้วยสายตาเต็มไปด้วยความสงสัย เขามาถึงประเทศไทยเพื่อศึกษาพฤติกรรมการใช้ถนนในเขตเมือง แต่สิ่งที่เขาเห็นในคืนนั้นไม่อยู่ในรายงานวิจัยใด ๆ ที่เขาเคยอ่านมาก่อน ไฟถนนสลัวสลัวกระพริบเป็นจังหวะราวกับเตือนภัยล่วงหน้า รถจักรยานยนต์สวนกันไปมาโดยไม่เปิดไฟหน้า บางคันมีเด็กเล็กนั่งกลางระหว่างพ่อแม่ ไม่มีหมวกกันน็อก ไม่มีความกลัวในแววตา โยฮันยกกล้องขึ้นถ่าย แต่ทันใดนั้นเสียงดังปีน รถกระบะคันหนึ่งเบรกกระทันหันข้างหลังเขา ล้อเสียดถนนดังแสบหู เขาก้าวถอยหลังแทบล้ม คนขับรถกระจกลง ชายวัยกลางคนยิ้ม แต่ในแววตาไม่มีความเป็นมิตร อย่ามายืนกลางถนนสิครับนักท่องเที่ยว เสียงนั้นเยือกเย็น โยฮันพยายามพูดขอโทษ แต่ก่อนเขาจะพูดจบ เสียงท่อรถมอเตอร์ไซค์หลายคันดังขึ้นพร้อมกัน แสงไฟสาดเข้าตา ชายหนุ่มหลายคนขับวนรอบเขาเหมือนฝูงหมาป่าในราตรี หัวใจโยฮันเต้นแรง เขาพยายามไม่แสดงอาการกลัว แต่ในมือเริ่มสั่น กล้องบันทึกภาพยังคงเปิดอยู่ ชายคนหนึ่งตะโกน มาท่าอะไรกลางดึกวะ เสียงหัวเราะดังขึ้นพร้อมกัน แต่ไม่ใช่เสียงหัวเราะแห่งมิตรภาพ มันคือเสียงที่เย็นชาเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ในความมืดนั้น โยฮันก้าวถอยหลัง เหงื่อไหลซึมตามขมับ เขามองซ้ายขวาหาทางหนี ตรอกด้านหลังมืดสนิทไม่มีไฟไม่มีผู้คน ทันใดนั้นเขาเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่สุดตรอก หญิงชราสวมผ้าคลุมสีเทา ในมือถือไฟฉายเล็กๆ แสงนั้นส่องมาตรงหน้าเขา เธอส่งสัญญาณให้เขารีบมา โยฮันลังเล แต่เสียงเครื่องยนต์ที่ดังใกล้เข้ามาทำให้เขาตัดสินใจ เขาวิ่งตรงไปยังแสงนั้น แต่เมื่อเขาเข้าใกล้ หญิงชราคนนั้นกลับหายไป เหลือเพียงไฟฉายตกอยู่บนพื้นยังเปิดอยู่ โยฮันก้มลงจะหยิบมันขึ้นมา ก่อนจะได้ทันจับ มีเสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากข้างหู อย่าเดินกลับทางเดิม โยฮันชะงัก หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เสียงนั้นชัดเจน ใกล้เสียจนเขารู้สึกได้ถึงลมหายใจอุ่นๆที่ข้างหู เขาหันขวับไป แต่ข้างหลังกลับว่างเปล่า ตรอกมืดเงียบ มีเพียงแสงไฟฉายที่ส่องไปบนพื้นซีเมนต์แตกๆ และเสียงเครื่องยนต์ที่ยังดังอยู่ไกลๆ โยฮันกลืนน้ำลาย ความกลัวเริ่มแทรกซึมเข้าไปในทุกอณูของร่างกาย เขาหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องไปข้างหน้า รัศมีแสงสั่นไหวตามแรงมือที่สั่นเทา ในแสงนั้น มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่หลังซอย ไม่ใช่รถ ไม่ใช่คน แต่เป็นเงาดำรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่เคลื่อนเร็วผิดธรรมชาติ โยฮันถอยหลัง พยายามหาทางออกอีกทาง แต่ตรอกที่เขามาเมื่อครู่ ตอนนี้กลับไม่เหมือนเดิม กำแพงด้านซ้ายเต็มไปด้วยรอยมือเปื้อนน้ำมัน เหมือนมีใครพยายามปีนออก ด้านขวาเป็นกระจกเงาขนาดใหญ่ที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้นเลย เขาเห็นเงาตัวเองในกระจก แต่ในเงานั้นเขาไม่ได้ยืนอยู่คนเดียว อีกคนหนึ่งยืนข้างหลังเขา ยิ้มช้าๆ โยฮันสะดุ้งรีบหันกลับไป ไม่มีใคร เขาหายใจแรง เริ่มวิ่งไปข้างหน้าโดยไม่คิด เสียงรองเท้ากระทบพื้นก้องสะท้อนในตรอกแคบ แต่ทุกย่างก้าว เสียงฝีเท้าที่ตามมามันกลับเพิ่มขึ้นทีละก้าว ทีละก้าว ตอนนี้ไม่ใช่เขาคนเดียวที่วิ่ง แสงไฟถนนข้างหน้าเริ่มปรากฏ โยฮันพุ่งตัวออกไปยังถนนใหญ่ เสียงเครื่องยนต์กลิ่นควันและเสียงแตรรถกลับมาพร้อมกัน เขาหยุดหอบ มองกลับไปยังตรอกมืดนั้นอีกครั้ง มันเงียบ แต่ในเงามืดมีบางอย่างขยับอยู่ เงาร่างนั้นโผล่มาแวบเดียว ก่อนจะถอยกลับเข้าไปในความมืดช้าๆ โยฮันยกกล้องขึ้นอีกครั้ง มือยังสั่น เขากดปุ่มรีเพลย์เพื่อดูภาพที่บันทึกไว้ ดนโต เขาเห็นตัวเองเดินเข้าตรอก เห็นหญิงชรากับไฟฉาย แต่ภาพในตอนที่เขาวิ่ง กลับมีบางสิ่งตามหลังเขามาตลอดทาง ร่างสูง หน้าไม่มีตา แต่กำลังมองตรงมาที่กล้อง และทันใดนั้น กล้องดับวูบ หน้าจอขึ้นเพียงข้อความสั้นๆเป็นภาษาไทยว่า อย่าบันทึกสิ่งที่ไม่ควรถูกเห็น โยฮันยืนแข็งทื่อ สายตาจ้องไปยังหน้าจอกล้องที่ดับสนิท ลมหายใจของเขาเริ่มสั่น เสียงจังหวะหัวใจดังรัวเหมือนกลองเตือนภัย เขาลองเปิดกล้องอีกครั้ง แต่หน้าจอกลับขึ้นภาพใหม่โดยไม่กดอะไรเลย ภาพนั้นคือถนนเส้นเดียวกัน แต่ตอนนี้ว่างเปล่า ไม่มีรถไม่มีคน แม้แต่แสงไฟจากเสาไฟถนนก็หายไปหมด นี่มันเกิดอะไรขึ้น เขาพึมพำกับตัวเอง ทันใดนั้นเสียงติ๊กติ๊กติ๊กดังมาจากกล้อง เหมือนมีใครกำลังพิมพ์ข้อความลงไปทีละตัว กลับไปที่ตรอกนั้น โยฮันสะดุ้งเผลอปล่อยกล้องหล่นกระแทกพื้น แต่เสียงพิมพ์ยังไม่หยุด ข้อความถัดไปโผล่ขึ้นมาเอง เขายังอยู่ที่นั่น เขาถอยหลังอย่างระวัง แต่เท้ากลับเหยียบโดนอะไรบางอย่างนิ่มๆ โยฮันก้มลงมอง มันคือหมวกกันน็อกเด็ก เลอะรอยโคลนและเศษคราบแดงคล้ำเหมือนเลือดแห้ง เสียงลมเย็นพัดผ่าน พร้อมกลิ่นบางอย่างที่คุ้นเคย กลิ่นน้ำมันปนกลิ่นสนิมและเลือด เขาเงยหน้าขึ้น ตรงหน้าเขาคือชายขับรถกระบะคนนั้น ยืนอยู่กลางถนน ในมือถือหมวกกันน็อกอีกใบหนึ่ง ผมเตือนแล้ว เสียงนั้นดังแผ่วเบา บางอย่างไม่อยากให้คุณรู้ โยฮันถอย แต่ชายคนนั้นค่อยๆเงยหน้า และในแสงไฟสลัว ดวงตาของเขาไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป แสงสะท้อนจากดวงตาคู่นั้นสว่างวาบ เหมือนไฟท้ายรถยนต์สีแดงสด เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นพร้อมกันรอบตัว รถจักรยานยนต์นับสิบคันโผล่มาจากทุกทาง ไม่มีคนขับ แต่ทุกคันเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต โยฮันเริ่มวิ่ง แต่ตรอกเมื่อครู่กลับปรากฏขึ้นตรงหน้าอีกครั้ง ทั้งที่เขาอยู่คนละถนนแล้ว แสงไฟฉายที่เขาถืออยู่เริ่มกระพริบ และในจังหวะที่ไฟดับวูบ เขาได้ยินเสียงหญิงชราคนนั้นอีกครั้ง เจ้ากลับมาจนได้ โยฮันหยุดนิ่งกลางความมืด เสียงของหญิงชราคนนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม ใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจแผ่วๆข้างหู เขาหันขวับไปแต่ไม่เห็นใคร เพียงแต่ได้กลิ่นควันไฟและกลิ่นน้ำมันแรงขึ้นเรื่อยๆ ไฟฉายในมือสั่น แสงส่องไปที่ผนังด้านขวา รอยมือเปื้อนน้ำมันที่เคยเห็นก่อนหน้านี้ ตอนนี้มันขยับได้ รอยมือเหล่านั้นค่อยๆลากตัวเองไปตามกำแพง เหมือนมีชีวิต เหมือนมีบางอย่างกำลังคลานออกมาจากใต้ผิวปูน โยฮันถอยหลัง เสียงหัวเราะของหญิงชราเริ่มดังก้องรอบตัว เธอเห็นแล้วใช่ไหม ว่าความปลอดภัยในเมืองนี้ไม่มีจริง เขารู้สึกถึงแรงกระชากบางอย่างที่ข้อเท้า มือสกปรกเปื้อนน้ำมันคว้าขาเขาไว้แน่น โยฮันก้มลงเห็นแขนข้างหนึ่งโผล่ออกมาจากรอยแตกของพื้นถนน เล็บยาวดำปีกำลังบีบจนเลือดแทบซึม เขากรีดร้องพยายามดิ้น แต่ยิ่งดิ้นมือเหล่านั้นยิ่งมากขึ้น เหมือนถนนทั้งเส้นกำลังกลืนเขาเข้าไป เขาคว้าไฟฉายทุบพื้นเต็มแรง เสียงแตกร้าวดังปัง ทุกอย่างหยุดชั่วขณะ มือทั้งหมดหายไปเหลือเพียงรอยเลอะสีดำบนพื้น โยฮันหอบหายใจ เหงื่อไหลทั่วหน้า เขาเงยหน้าขึ้นมองรอบตัว ตอนนี้เขาอยู่ในตรอกเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ มันไม่มีเสียงรถไม่มีคนไม่มีแม้แต่ลม ทุกอย่างเงียบงัน เหมือนเมืองทั้งเมืองหยุดหายใจ แล้วจู่ๆไฟถนนทั้งหมดติดขึ้นพร้อมกัน สว่างจ้า โยฮันยกมือขึ้นบังแสง แต่พอเขาลดมือลง เขาเห็นตัวเองยืนอยู่อีกฝั่งของถนน ในสภาพเหมือนเดิมทุกอย่าง กล้องอยู่ในมือ หน้าเปื้อนเหงื่อ และยิ้ม ยิ้มเหมือนตอนที่เงาในกระจกเคยทำไว้ก่อนหน้านี้ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นอีกครั้งดังมาจากด้านหลังของร่างนั้น และก่อนที่โยฮันจะก้าวเข้าไปดูให้ชัด ร่างนั้นหันมามองเขาช้าๆ ริมฝีปากขยับ พูดเพียงคำเดียว บันทึกเสร็จแล้ว จากนั้น ทุกอย่างดับวูบ ความมืดกลืนกินทุกอย่างในพริบตา ไม่มีแสงไม่มีเสียง มีเพียงหัวใจของโยฮันที่ยังเต้นแรงอยู่ในอก เขาพยายามกะพริบตา แต่สิ่งที่เห็นตรงหน้าไม่ใช่ถนน ไม่ใช่ตรอกเดิม แต่เป็นห้องทดลองของเขาเองในเมืองเบอร์ลิน โต๊ะทำงานเรียงเป็นระเบียบ เครื่องคอมพิวเตอร์เปิดอยู่บนจอมีไฟล์วิดีโอหนึ่งไฟล์กำลังเล่นอยู่โดยอัตโนมัติ ชื่อไฟล์คือ Bangkok ในฟติฟินน เอ็ม พี สี่ โยฮันขมวดคิ้ว เขาไม่เข้าใจ เขาจำได้ว่ากล้องดับไปแล้ว และเขาหนีออกมาไม่ทัน เขาคลิกเปิดวิดีโอด้วยมือสั่นๆ ภาพแรกที่ปรากฏ คือมุมมองจากกล้องของเขาเอง ภาพในตรอกมืดมืด เสียงลมหายใจของเขา เสียงฝีเท้าที่เร่งขึ้นเรื่อยๆ แต่มีบางอย่างผิดปกติ ในวิดีโอ ทุกครั้งที่เขาหันกล้อง จะมีเงาร่างสีดำปรากฏอยู่หลังเขา และเข้าใกล้มากขึ้นทุกเฟรม โยฮันกลืนน้ำลาย เขาเลื่อนวิดีโอไปที่ตอนจบ จังหวะที่กล้องดับวูบในคืนที่กรุงเทพ หน้าจอค้างนิ่งอยู่ไม่กี่วินาที ก่อนภาพใหม่จะปรากฏขึ้นเอง เป็นภาพในห้องทดลองเดียวกันที่เขานั่งอยู่ตอนนี้ แต่มุมกล้องนั้นมาจากด้านหลังของเขา ภาพนั้นคมชัด เห็นเขากำลังจ้องจออยู่ตรงหน้า และในวินาทีถัดมา ร่างในวิดีโอค่อยๆเงยหน้าขึ้น มองตรงมาที่กล้อง และยิ้ม เสียงหนึ่งดังขึ้นจากลำโพงคอมพิวเตอร์ เป็นเสียงของหญิงชราคนนั้น เจ้าพาเขากลับมาจนได้ ไฟในห้องกะพริบ จอมอนิเตอร์สั่นไหว ภาพเริ่มแยกออกเป็นหลายชั้น เหมือนมีใครอีกคนกำลังพยายามออกมาจากในวิดีโอ โยฮันลุกขึ้นถอยหลัง แต่ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ดังสนั่น กลิ่นน้ำมันลอยเข้ามาในห้อง ทั้งที่ไม่มีรถอยู่เลย บนจอวิดีโอหยุดนิ่งอีกครั้ง ขึ้นข้อความใหม่เป็นภาษาไทย ตอนนี้ถึงตาเธอบันทึกแล้ว เสียงหัวใจของโยฮันดังอยู่ในหู รัวแรงจนกลบเสียงอื่นทั้งหมด เขายืนนิ่ง จ้องจอคอมพิวเตอร์ตรงหน้า ข้อความภาษาไทยนั้นยังค้างอยู่ ตอนนี้ถึงตาเธอบันทึกแล้ว จู่ๆกล้องบันทึกภาพที่ตั้งอยู่บนโต๊ะก็คลิกเปิดขึ้นเอง เลนส์มันหมุนช้าๆแล้วหยุดตรงที่ใบหน้าเขา โยฮันถอยหนึ่งก้าว ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ เขาพึมพำเบาๆ เสียงเครื่องยนต์จากวิดีโอเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงรอบตัวจริงๆ พื้นห้องเริ่มสั่น หลอดไฟเหนือศีรษะกระพริบถี่ๆ เงาของเขาที่สะท้อนบนผนัง เริ่มขยับต่างจากตัวจริง โยฮันมองเงานั้นอย่างไม่เชื่อสายตา มันค่อยๆหันมาทางเขา แล้วยกมือขึ้นชี้ไปที่กล้อง เสียงหญิงชราแผ่วดังขึ้นในหัวเขาอีกครั้ง อย่าหนีเพราะเจ้าคือภาพถัดไป แสงจากกล้องสว่างวาบ โยฮันยกแขนขึ้นบังหน้า แต่แสงนั้นร้อน ร้อนเหมือนไฟ จนเขารู้สึกถึงกลิ่นไหม้ของผิวตัวเอง เมื่อแสงดับลง เขากลับมาอยู่ในตรอกอีกครั้ง แต่คราวนี้ทุกอย่างนิ่งสนิท ถนนว่างเปล่า ไม่มีรถไม่มีเสียงไม่มีผู้คน เพียงกล้องวิดีโอวางอยู่ตรงหน้า บนหน้าจอขึ้นข้อความ การบันทึกเริ่มต้นแล้ว โยฮันมองรอบตัว และในกระจกสะท้อนของร้านเหล็กข้างถนน เขาเห็นชายอีกคนยืนอยู่ตรงข้าม ใบหน้าเหมือนเขาแปะ แต่ตาว่างเปล่า และในมือของอีกฝ่าย คือกล้องที่กำลังถ่ายเขาอยู่ เสียงกล้องติ๊กหนึ่งครั้ง ภาพทุกอย่างรอบตัวเริ่มค่อยๆมืดลง ราวกับมีใครกำลังลบโลกทั้งใบทีละส่วน ก่อนความมืดจะกลืนเขาทั้งหมด โยฮันได้ยินเสียงสุดท้าย เสียงหญิงชราที่คุ้นเคย กระซิบเบาๆใกล้หู คราวนี้เจ้าคือสิ่งที่ถูกบันทึก ความเงียบเข้าครอบคลุมทุกสิ่งอีกครั้ง ไม่มีแสงไม่มีเสียงไม่มีอากาศ โยฮันรู้สึกเหมือนร่างกายของเขากำลังจมลงไปในบางสิ่ง หนืดเย็นและมืดสนิท เขาพยายามจะหายใจ แต่ไม่มีอากาศให้สูด มีเพียงเสียงก้องในหัว เสียงของตัวเขาเอง ถามซ้ำๆว่านี่ฉันอยู่ที่ไหน จู่ๆแสงเล็กๆก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า สว่างว่าเป็นจุดเดียว โยฮันค่อยๆลืมตา และพบว่าตัวเองกำลังอยู่ในวิดีโอ เขาเห็นทุกอย่างผ่านมุมกล้อง ตรอกเดิม แสงไฟถนนที่กระพริบ เสียงเครื่องยนต์ที่ค่อยๆดังขึ้นจากไกลๆ แต่คราวนี้เขาไม่ได้ถือกล้อง เขาอยู่ในกล้องนั้น ภาพเคลื่อนไปเอง เหมือนมีใครกำลังถือมันเดินเข้ามาใกล้เขา ร่างที่ถือกล้องนั้น คือชายที่มีใบหน้าเหมือนเขา แต่แววตาเย็นชาและนิ่งราวกับศพ โยฮัน เสียงเรียกแผ่วเบาดังออกมาจากรอบตัว หญิงชราคนเดิมก้าวออกมาจากเงามืด ไฟฉายในมือเธอส่องสว่างมาที่กล้องโดยตรง เจ้ามาอยู่ฝั่งนี้แล้วสินะ เสียงของเธอสั่นแต่แฝงด้วยความพอใจ ฉัน ฉันจะกลับไปยังโลกจริงได้ไหม โยฮันถาม น้ำเสียงสั่นไหวเต็มไปด้วยความกลัว หญิงชราก้มหน้าช้าๆ ไม่มีใครกลับไปได้หลังจากบันทึกเริ่มขึ้น เธอเดินเข้ามาใกล้ มือเหี่ยวย่นยื่นมาสัมผัสที่เลนส์กล้อง ภาพเริ่มสั่น ทุกอย่างบิดเบี้ยว แสงจากไฟถนนแปรเปลี่ยนเป็นเส้นแสงยาวเหมือนเลือดที่ไหลย้อนกลับ และในจังหวะนั้น ชายอีกคนที่หน้าเหมือนโยฮัน หันกล้องมาที่หญิงชราแล้วพูดด้วยเสียงเยือกเย็น ถึงตาคุณบันทึกบ้างแล้ว หญิงชราหยุด ดวงตาเบิกกว้าง ก่อนทุกอย่างจะมืดสนิทอีกครั้ง ภาพสุดท้ายที่เหลืออยู่ในความมืด คือหน้าจอกล้องที่กระพริบแสง พร้อมข้อความใหม่ วิดีโอถูกอัปโหลดแล้ว สถานที่ถนนสุขุมวิทกรุงเทพ สถานะ สาธารณะ แสงกระพริบจากหน้าจอยังคงส่องอยู่ในความมืดนั้น โยฮันรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ใช่ร่างกายอีกต่อไป เขาเหมือนเป็นเพียงเศษเงา ลอยอยู่ในภาพวิดีโอที่ไม่มีทางจบ เสียงแจ้งเตือนเบาๆดังขึ้นจากรอบตัว ติ้งติ้งติ้ง เขามองไปตามเสียง และเห็นข้อความนับร้อยลอยอยู่กลางอากาศ เหมือนคอมเมนต์บนหน้าจอ YouTube ของจริงเหรอ ทำไมภาพมันดูสมจริงขนาดนั้น เสียงสุดท้ายเหมือนคนกระซิบเลยอ่า ใครถ่ายวิดีโอนี้ โยฮันจ้องข้อความเหล่านั้น หัวใจเขาเย็นวาบ เพราะในทุกคอมเมนต์ ชื่อผู้โพสต์ไม่ใช่ชื่อคนทั่วไป แต่เป็นชื่อซ้ำๆกันทั้งหมด โยฮันเอ็ม ไม่ เขาพูดออกมาเบาๆ แต่เสียงของเขากลับออกมาจากลำโพงในวิดีโอ เขาหันมองรอบตัวอีกครั้ง และพบว่าตอนนี้เขาอยู่ในห้องของผู้ชม มีจอขนาดใหญ่หลายสิบจอเรียงรายรอบตัว แต่ละจอฉายภาพตัวเขาเองในเวลาต่างๆ บางจอเป็นตอนที่เขาถ่ายในตรอก บางจอเป็นตอนที่เขาวิ่งหนี บางจอเป็นตอนที่เขากำลังจ้องจออยู่ในห้องทดลอง ภาพของเขาเต็มไปหมด แต่ไม่มีภาพไหนที่ยังมีชีวิต แล้วอยู่ๆจอทุกจอก็ดับพร้อมกัน ก่อนจะติดขึ้นใหม่ด้วยภาพเดียวกัน ภาพของผู้หญิงชรา เธอยืนอยู่กลางจอ แววตาเต็มไปด้วยแสงไฟสะท้อนจากกล้อง และพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงแผ่วเยือก ใครก็ตามที่เห็นวิดีโอนี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน เสียงคลื่นไฟฟ้าสั้นๆดังขึ้น ทุกจอเริ่มบันทึกภาพใหม่ ไม่ใช่ของโยฮันอีกต่อไป แต่เป็นใบหน้าของผู้ชมแต่ละคน โยฮันพยายามตะโกน พยายามเตือน แต่เสียงของเขากลับถูกกลืนเข้าไปในจอ ภาพสุดท้ายที่เหลือก่อนทุกอย่างดับสนิท คือข้อความที่ลอยขึ้นกลางอากาศ บันทึกใหม่เริ่มต้นแล้ว ผู้ชมคนต่อไป คุณ เสียงคำว่าคุณยังคงก้องอยู่ในความมืด ลากยาวเหมือนเสียงสะท้อนที่ไม่มีวันจบ โยฮันพยายามปิดตาแต่ก็ไม่ช่วยอะไร เพราะภาพยังคงปรากฏตรงหน้าเขาอยู่ดี ภาพใหม่เริ่มก่อตัวขึ้นกลางอากาศ ราวกับมีใครกำลังวาดมันขึ้นมาทีละเส้น เขาเห็นโต๊ะไม้ เห็นจอคอมพิวเตอร์ และเห็น คนหนึ่งกำลังเปิดวิดีโอของเขาอยู่ ชายคนนั้นคือผู้ชมจริงๆ นั่งอยู่ในห้องเงียบๆ เปิดคลิป Bangkok นาทีฟินน เอ็ม พี ซี พร้อมแสงจากหน้าจอที่สะท้อนบนใบหน้า โยฮันพยายามร้อง แต่ไม่มีเสียงออกจากปาก เขาทำได้แค่ยืนมองอยู่ในความว่างเปล่า ในขณะที่ภาพตรงหน้าเริ่มขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เขาอยู่ในวิดีโอของผู้ชมคนนั้น ชายผู้ชมก้มตัวเข้าใกล้หน้าจอ ขมวดคิ้ว ทำไมเหมือนคนในคลิปกำลังมองฉันกลับมา เขาพึมพำเบาๆ โยฮันอยากจะเตือน อยากจะบอกให้เขาหนี แต่ทุกคำที่คิดกลายเป็นเสียงไฟฟ้าซ่าๆออกจากลำโพง แสงในห้องของชายคนนั้นเริ่มกระพริบ จอคอมเริ่มขาววาบ และโยฮันเห็นเงาของหญิงชราโผล่ขึ้นด้านหลังเขาอีกครั้ง เธอเอียงศีรษะ และพูดด้วยเสียงกระซิบที่ลอดออกมาจากลำโพงทุกเครื่องทั่วโลก ทุกคนที่ดูคือส่วนหนึ่งของภาพต่อไป ชายผู้ชมชะงัก ก่อนที่ภาพจะดับวูบ ทิ้งไว้เพียงเสียงเครื่องยนต์เบาๆ ที่ค่อยๆดังขึ้นในความมืด โยฮันเริ่มรู้แล้วว่า วงจรนี้ไม่มีทางหยุดได้ เพราะทุกครั้งที่ใครดู ใครได้ยิน หรือแม้แต่คิดถึงวิดีโอของเขา ภาพใหม่จะถูกบันทึกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งภาพเสมอ และตอนนี้ เขาเริ่มเห็นใบหน้าใหม่ปรากฏขึ้นกลางความมืด แสงจากหน้าจอสะท้อนเข้าตาเขา ก่อนภาพจะโฟกัสชัด ใบหน้านั้นคือ ใบหน้าของคุณ เสียงของโยฮันที่พยายามจะร้องกลับถูกกลืนหายไปในแสงที่สว่างวาบขึ้นตรงหน้า ตอนนี้ทุกสิ่งนิ่งสนิทเหมือนเวลาในโลกหยุดหมุน ภาพของคุณยังคงลอยอยู่กลางความมืด จ้องกลับมาที่เขาไม่ขยับไม่กระพริบตา แววตานิ่งราวกับภาพสะท้อนในน้ำที่ไม่มีคลื่น แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากทุกทิศทาง เสียงของหญิงชราคนนั้น แต่ครั้งนี้นุ่มนวลกว่าทุกครั้ง เห็นไหม เขาเห็นเธอแล้ว โยฮันหันไป แต่ไม่มีใครอยู่เบื้องหลัง มีเพียงกล้องตัวเดิมตั้งอยู่กลางความว่างเปล่า ไฟสีแดงบนเลนส์ติดขึ้นอีกครั้ง เรก ไม่ เขาตะโกนออกมาแต่ไม่มีเสียง ริมฝีปากขยับอยู่ในความเงียบที่เข้มข้น ในขณะเดียวกัน ภาพของคุณในอากาศเริ่มขยับ ช้าๆ คล้ายว่ากำลังถูกบังคับให้เดินเข้ามาใกล้ โยฮันพยายามถอยหลัง แต่เขากลับรู้สึกถึงพื้นข้างหลังที่ไม่ใช่พื้น มันเหมือนมีบางอย่างหนืดหนืดดึงร่างเขาไว้ไม่ให้ขยับ หญิงชราเอ่ยขึ้นอีกครั้ง เจ้าบันทึกเขาไว้แล้ว แต่เจ้าลืมไปว่าเขาก็กำลังบันทึกเจ้าอยู่เหมือนกัน ทันใดนั้นภาพของคุณก็หายวับ เหลือเพียงแสงสีขาวแผ่วๆล้อมรอบตัวโยฮัน เสียงกล้องดังขึ้นเบาๆ ติ๊ก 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 แต่เสียงนั้นเริ่มเปลี่ยน จากเสียงเครื่อง กลายเป็นเสียงหัวใจเต้นของเขาเอง โยฮันเงยหน้าขึ้น ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นในแสงนั้น คือร่างของตัวเองกำลังยกกล้องขึ้น หันเลนส์ตรงมาที่เขา ก่อนที่ทุกอย่างจะดับลงอีกครั้ง ทิ้งไว้เพียงเสียงหนึ่งเดียว เบา ชัด และเย็นเฉียบ ตอนนี้การบันทึกเสร็จสมบูรณ์ โอเคครับก่อนจะเขียนต่อให้เหมาะกับการเล่าเรื่องต่อเนื่อง ขอถามสั้นๆ เพื่อให้แน่ใจว่าทิศทางจะถูกต้อง คุณอยากให้ผมดำเนินต่อในบรรยากาศลึกลับและเข้มข้นเหมือนเดิม แต่ไม่ใช้โทนที่หลอกหลอนผู้ชมโดยตรง คือไม่พูดกับคนอ่านหรือทำให้รู้สึกถูกสาปใช่ไหมครับ หรือคุณต้องการให้ยังคงความสยองขวัญเหนือธรรมชาติแบบเต็มรูปแบบ เพียงแค่ไม่ละเมิดแนวทางที่อันตรายต่อผู้ชม คือยังคงน่ากลัวแต่เป็นเรื่องเล่าในมุมของตัวละครเท่านั้น ตอบแบบแรกหรือแบบที่สองได้เลยครับ แล้วผมจะเขียนต่อจากจุดที่เราหยุดไว้ทันที สามวันหลังจากที่วิดีโอสุดท้ายของโยฮันถูกอัปโหลด ตำรวจไทยได้รับแจ้งจากชาวบ้านย่านสุขุมวิทว่ามีกล้องวิดีโอตกอยู่ในตรอกเก่าแห่งหนึ่ง ไม่มีเจ้าของ ไม่มีหลักฐานอื่นนอกจากคราบน้ำมันและเศษกระจกแตก เจ้าหน้าที่หน่วยสืบสวนพิเศษชื่อพันตรีธันวา ได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบ เขาเปิดกล้องในห้องสอบสวน ไฟสีแดงบนเลนส์ยังติดอยู่ แม้ไม่มีแบตเตอรี่ โดนหน้าจอปรากฏเพียงประโยคเดียว การบันทึกเสร็จสมบูรณ์ ธันวาเลิกคิ้ว ใครเป็นคนถ่ายกันแน่ เขาพึมพำเบาๆ ทันใดนั้นจอภาพกะพริบ มีไฟล์วิดีโอใหม่ปรากฏขึ้นเอง ชื่อว่า New Footage ศูนย์หนึ่ง เขากดเล่น ภาพแรกคือห้องแลบในเมืองเบอร์ลิน ชายคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ตรงหน้าจอ หน้าซีดเหงื่อไหลทั่วหน้า และในมือของเขาคือกล้องตัวเดียวกันนี้ นี่มันคนเดียวกับในข่าว โยฮัน ธันวาพูดกับตัวเอง แต่ก่อนที่เขาจะได้ดูต่อ จอวิดีโอเริ่มสั่น เสียงลมหายใจดังแทรกเข้ามา ไม่ใช่ของโยฮัน แต่เป็นเสียงของใครอีกคน เสียงหญิงชราที่พูดภาษาไทยแผ่วเบา เขาเห็นเธอแล้ว อย่ามองกล้อง ธันวาชะงัก เผลอหันไปมองเลนส์โดยสัญชาตญาณ ไฟสีแดงบนกล้องกระพริบถี่ขึ้น ห้องทั้งห้องเย็นเฉียบ ลมหายใจของเขากลายเป็นไอสีขาว และในจังหวะนั้นเอง วิดีโอบนหน้าจอแสดงภาพใหม่ ชายในชุดเครื่องแบบสีเขียวเข้ม นั่งอยู่ในห้องเดียวกัน โต๊ะเดียวกัน มุมเดียวกัน คือภาพของเขาเอง นี่มันอะไร เสียงของธันวาแทบไม่ออกจากลำคอ โดนหน้าจอปากของร่างในวิดีโอค่อยๆขยับ พูดช้าๆ ด้วยเสียงเดียวกับหญิงชรานั้น เจ้ากำลังจะเป็นคนบันทึกคนต่อไป กล้องในห้องสั่นวูบไฟดับ เหลือเพียงแสงแดงเล็กๆ บนเลนส์ที่ยังคงติดอยู่ ยอดเยี่ยมครับ คุณเลือกแนวเหนือธรรมชาติแต่จบอย่างมีความหมาย ดังนั้นตอนจบนี้จะคลี่คลายทุกเงื่อนของเรื่องโยฮันและวิดีโอลึกลับ โดยยังคงกลิ่นอายของความลึกลับ และความจริงที่ซ่อนอยู่ในโลกแห่งเทคโนโลยี ตอนนี้คือตอนจบของเรื่อง เช้าวันต่อมา ข่าวในโทรทัศน์รายงานถึงเหตุการณ์ไฟดับเฉพาะจุด บริเวณตรอกสุขุมวิทที่พบกล้องของโยฮัน ไม่มีผู้บาดเจ็บ แต่ในกล้องวงจรปิดที่ติดไว้หน้าร้านค้า กลับปรากฏภาพชายในเครื่องแบบทหาร เดินเข้าไปในตรอกนั้น และไม่เคยเดินออกมาอีก พันตรีธันวากลายเป็นบุคคลสูญหายรายที่สอง หลังจากโยฮัน หน่วยสืบสวนปิดพื้นที่นั้นเป็นเขตกักกัน อ้างว่าเป็นเหตุขัดข้องทางไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกเลย กล้องของโยฮันถูกส่งกลับไปยังเยอรมนี ทีมวิศวกรความปลอดภัยตรวจสอบข้อมูลทั้งหมด พวกเขาพบสิ่งประหลาด ทุกไฟล์ในกล้องถูกบันทึกในเวลาพร้อมกัน ไม่มีลำดับ ไม่มีวันเริ่ม และไม่มีวันจบ แต่ในไฟล์สุดท้าย มีเสียงหนึ่งถูกเก็บไว้ชัดเจน เสียงหญิงชราพูดเป็นภาษาไทยว่า ทุกการบันทึกคือเงาแห่งความจริง และเมื่อเงาถูกเปิดเผย แสงก็ไม่อาจอยู่ได้ตลอดไป ไม่มีใครเข้าใจว่าหมายความว่าอะไร แต่หลังจากวันนั้น ไม่มีใครสามารถเปิดไฟล์ใด ๆ ในกล้องนั้นได้อีกเลย กล้องถูกเก็บไว้ในห้องนิรภัยของสถาบันวิจัย ติดป้ายเตือนว่าวัตถุสอบ ห้ามเปิด พร้อมคำสลักสั้นๆบนโลหะด้านข้างว่า Recorded by those who disappeared บันทึกโดยผู้ที่จากไป เวลาผ่านไปหลายเดือน กรุงเทพกลับมาคึกคักเหมือนเดิม แสงไฟถนนส่องสว่างอีกครั้ง ตรอกที่เคยเป็นจุดเกิดเหตุถูกปิดด้วยกำแพงคอนกรีต และในคืนหนึ่ง ยามรักษาความปลอดภัยที่เดินตรวจรอบเขตก่อสร้าง ได้ยินเสียงบางอย่างดังแว่วออกมาจากอีกฝั่งของกำแพง เสียงเบาๆของหญิงชรา พูดช้าชัดและอบอุ่นเหมือนเสียงลมพัดผ่าน เจ้าฟื้นแล้วใช่ไหมโยฮัน ชายามองไปที่ช่องว่างระหว่างกำแพง มีแสงสีแดงเล็กๆกระพริบอยู่ในนั้น เหมือนไฟบันทึกของกล้องเก่า ที่ยังคงทำงานอยู่จนถึงตอนนี้ ปัจฉิมบท ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโยฮัน หรือพันตรีธันวา บางคนบอกว่ามันคือเหตุผลทางฟิสิกส์ บางคนเชื่อว่าเป็นการสะท้อนของมิติข้อมูล และบางคนบอกว่าพวกเขายังอยู่ตรงนั้น คอยบันทึกทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา ไม่ใช่เพื่อหลอกหลอน แต่เพื่อเตือนว่า